ความรู้และคุณธรรม เป็นรากฐานสำคัญของความดีความเจริญทุกอย่าง เด็กทุกคนจึงต้องหมั่นศึกษาอบรมให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ผู้สามารถสร้างสรรค์ความดี ความเจริญให้แก่ตนและสังคมส่วนรวม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหนังสือวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2563 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ตรงกับวันพุธที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ตรงกับวันแรม 5 ค่ำเดือน 4 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง มวยไทย เส้นทางสร้างสันติสุข ท่านผู้ฟังคะ สังคมในอดีตเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา อัตลักษณ์ ทัศนคติ ความเชื่อ แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ตามวิถีชีวิต และวัฒนธรรม อย่างสวยงาม เช่นเดียวกับดอกไม้หลากสี การดำเนินโครงการ การใช้กีฬาเพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่มีเป้าหมายในการนำมาสู่การสร้างความรัก ความสามัคคี และความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติ ด้วยการจัดกีฬาบางชนิดลงไปในพื้นที่ เช่น ฟุตบอล มวย แบดมินตัน เป็นต้น ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก ที่สำคัญคือ พี่น้องประชาชนต่างมีความยินดีที่ตนเองได้รับการเอาใจใส่ดูแลเรื่องของการกีฬา มวยไทยที่มีชื่อเสียงสืบทอดกันมาแต่โบราณในทางภาคใต้ คือมวยไชยา ที่มีท่วงท่าสง่างาม ปัจจุบัน มวยไทยถูกบรรจุเป็นกีฬาชนิดหนึ่ง เน้นการต่อสู้ป้องกันตัว สามารถฝึกได้ทั้งชายและหญิงในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ปัจจุบันมีค่ายมวยเกิดขึ้นหลากหลาย แต่สำหรับศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทย สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลา มุ่งเน้นการสร้างนักมวยมืออาชีพ ที่จะสืบทอดวิชามวยไทย ไม่ให้เลือนหายไป โดยเปิดเป็นค่ายมวยที่มีชื่อว่าค่ายมวยรัตนภานุภายใต้การสนับสนุนของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือสอบต.ซึ่งมองเห็นความสำคัญของกีฬามวยไทยควบคู่ไปกับปัญจักสีลัต และต้องการสนับสนุนเยาวชนชายแดนใต้เข้าร่วมแข่งขันบนเวทีมาตรฐานสร้างรายได้สร้างแรงจูงใจแก้ไขปัญหายาเสพติดและดึงเยาวชนให้ห่างจากแนวร่วมสร้างความรุนแรงในพื้นที่ จึงนับเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหาความไม่สงบ ศิลปะมวยไทยอยู่ในสายเลือดนักสู้ของคนไทย นอกจากเป็นศาสตร์ที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วสำหรับบางคนถือเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเพราะกีฬาชนิดนี้สามารถเลี้ยงชีพให้กับนักกีฬาได้ สำหรับเยาวชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ บางคนอาจเรียนหนังสือไม่เก่ง แต่มีความสนใจในศิลปะมวยไทยที่ค่ายรัตนภานุได้เปิดโอกาสให้ทำตามความฝันของตนเองโดยไม่ต้องทอดทิ้งการเรียนแน่นอนว่าต้องผ่านเงื่อนไขการพิจารณาของคณะกรรมการร่วมระหว่างสถาบันและสอบต.ทำการคัดเลือกนักกีฬาดูจากประวัติของเด็กนิสัยใจคอความประพฤติในโรงเรียนเน้นที่ความมีวินัยเรียบร้อยและความตั้งใจที่จะมาฝึก เมื่อเยาวชนเข้ามาอยู่ในความดูแลของศูนย์อนุรักษ์ศิลปะมวยไทย สถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตยะลาแล้วจะได้รับการดูแลเหมือนลูกหลานดูแลการดำรงชีวิตการฝึกซ้อมและการศึกษาโดยจะต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบต้องมาอยู่ที่ค่ายซึ่งมีบ้านพักและอาหารการกินดูแล3มื้อสถานที่ฝึกวิชามวยไทยอยู่ภายในโรงยิมค่ายมวยรัตนภานุมีอุปกรณ์และเครื่องมือครบครันวันแรกๆเด็กที่เข้ามาเห็นเวทีมวยเห็นรุ่นพี่ที่ซ้อมอยู่ผู้ฝึกสอนก็จะพูดคุยกันก่อนถึงความชอบและเป้าหมายของแต่ละคนว่าอยากเรียนแค่ป้องกันตัวออกกำลังกายหรือต้องการเรียนเพื่อเป็นนักกีฬามวยจริงๆ การเรียนมวยไทยเริ่มจากการฝึกความแข็งแรงและทักษะควบคู่กันไป เยาวชนที่มาเรียนในค่ายมวยแห่งนี้ แม้มีที่มาแตกต่างกันแต่เมื่อมาอยู่บ้านหลังเดียวกันก็เปรียบเหมือนครอบครัวใหญ่ที่ดูแลซึ่งกันและกันเช้าตื่นมา6 โมงเช้าไปวิ่งพอ7 โมงเช้าก็อาบน้ำไปเรียน4 โมงเย็นก็กลับมาซ้อมมวย นอกจากส่งเสริมการศึกษาการเรียนรู้และพัฒนาฝึกซ้อมกีฬามวยไทยแล้วยังมีการส่งเสริมให้เยาวชนผู้มาเรียนมีรายได้จากการขึ้นชกในเวทีต่างๆเยาวชนจะได้เรียนรู้การเป็นนักกีฬารู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยโดยรางวัลที่ได้รับจากการขึ้นชกแต่ละครั้ง นักกีฬาเป็นผู้ได้รับโดยตรง ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆ มีการกระจายการแข่งขันไปในทุกระดับ ส่งเสริมให้เข้าแข่งขันกีฬาระดับชาติ กีฬามวยไทยจึงเปรียบเหมือนยาวิเศษสำหรับเยาวชนจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้รับทุนการศึกษา ที่พัก อาหารการกินฟรี ได้สุขภาพที่ดี ได้ฝึกระเบียบวินัย สามารถสร้างรายได้ สามารถส่งตัวเองเรียน หรือช่วยเหลือครอบครัวได้ และห่างไกลยาเสพติด หลายต่อหลายครั้งที่เด็กในจังหวัดชายแดนภาคใต้ประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะในเวทีเยาวชนแห่งชาติ ระดับกีฬาแห่งชาติ นำชื่อเสียง รอยยิ้ม และความสุขมาให้คนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ เนื่องจากกีฬาคือส่วนหนึ่งในการสร้างความเข้าใจ และสมานฉันท์ เมื่อมองที่ตัวเยาวชนเอง หากพวกเขาเอาแรงใจไปมุ่งมั่น ผลักดันตัวเองในการเล่นกีฬา ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยป้องกัน ไม่ให้หลงไปในทิศทางที่ผิด การที่ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันส่งเสริมให้เยาวชนได้มีโอกาสในการศึกษา และเรียนวิชามวยไทย มีครูและเพื่อนที่ดีเป็นครอบครัว ทำให้พวกเขามีความหวัง และสามารถเดินตามความฝันของเขาได้ ย่อมเป็นแนวทางหนึ่งที่ทำให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง มีสันติสุขอย่างยั่งยืนตลอดไป ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ 3 มีนาคม เป็นวันที่ 62 ของปี หรือวันที่ 63 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 303 วันในปีนั้น วันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 1893 สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 สถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี วันที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2466 นิตยสารไทม์ออกวางจำหน่ายเป็นฉบับแรก ปัจจุบันเป็นหนึ่งในนิตยสารข่าวที่มีผู้อ่านมากที่สุดในโลก พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วย หากสยามพินาศลง ไทย อยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล้ว เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่